ก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี เธอทำให้ฉันได้เรียนรู้บางอย่าง ความพยายามไม่เคยมีความหมายสู้กับคนที่เขาไม่มีใจ ก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันสบายๆนะคะคุณผู้ฟังสบายมากๆสำหรับวันจันทร์วันนี้นะคะ เรียกได้ว่าถามว่าสบายเพราะอะไร เพราะว่าหลายๆคนยังอยู่ในช่วงของวันหยุด เพราะเป็นวันหยุดราชการที่ทดมาว่าวันที่ สิบห้า ที่ตรงกับวันเสาร์วันจันทร์เลยได้หยุดแต่เอกชนบางที่มีหยุดบ้างและไม่หยุดบ้างอย่างของเราก็ไม่ได้หยุดเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นวันสบายของใครหลายๆคน หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าสบายแล้วล่ะอยู่มาหลายวันแล้วเหนื่อย ในขณะที่บางคนจะบอกยังไม่สบายเลยตัวยังปวดอยู่เพราะว่าเออไปเล่นมาหนักมากเลยอ่ะเออเราทั้งเปียกเราทั้งอะไรอ่ะก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ไม่ว่าคุณจะหยุดอยู่ตรงไหน อยู่ประเทศไหนอำเภอไหนจังหวัดไหน เราได้ยินพร้อมๆกันผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินนะคะหรือว่าผ่านวิทยุไม่ว่าจะเป็นช่องทางของรถหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะขอให้คุณเปิดที่ เก้าสิบสี่ เพลงแรกในช่วงของอ้อมคือละเมอนะคะต่อกันที่เศษคลายคลายคลายแล้วก็ดูยูวันชนะและปิดท้ายที่วันสบายนะคะอ่ะสวัสดีตะกวง
สวัสดีครับ
เราเจอกันก็คือตามปกติ
ใช่
เราเจอกันยันวันศุกร์
ใช่แล้ว
เราไม่เคยได้แบบห่างกันไปนานเลยนะ
ก็หยุดเสาร์อาทิตย์
นอกจากนอกจากเขาเรียกว่าใครสักคนลาพักร้อน
ใช่ครับ
เราถึงจะไม่ได้เจอกันเพราะไม่อย่างนั้นคุณผู้ฟังเราก็จะเจอกันแบบนี้นะคะกระทั่งสงกรานต์ทีแรกที่ลากันไปวันนั้นก็ตั้งใจว่าจะไปเล่นและนึกยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่ไปเพราะคงรู้สึกว่าสุดท้ายก็ป๊อตเราก็ป๊อตของเรานะกวงนะ
ทำไมล่ะ
<laughs> ไม่อยู่ทีแรกก็จะไปไงแล้วพอข่าวหลายอันมันก็แบบเบียดเยอะ
อืม อือฮึ
เราก็ไม่ไหวจะเบียดไงบางทีก็กลัวแก่แล้วเหมือนกัน
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือถ้าไปเนี่ยมันต้องทิ้งตัวนะต้องทิ้งตัวอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
พอมันต้องทิ้งตัวมันก็ต้องเขาเรียกว่าแบกรับความเสี่ยงในการทิ้งตัวว่ากระดูกกระเดี่ยวไหวหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังมานานนะแต่บางคนก็แบบคิดถึงคิดถึงบรรยากาศจริงๆอ้อมเชื่อเลยแบบคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยคิดถึงแบบอีเวนท์ที่มันแบบว่าจัดที่ตามจุดต่างๆหรือบางคนเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะคิดถึงแค่ได้เล่นฉีดน้ำก็เอาแล้วไม่ได้เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลยนะไปอัดกันอยู่ที่พี่ขวงได้ยินเสียงเก้าอี้โยกเอ่ออ่ะเขาเรียกอะไรไปอัดกันอยู่ที่สีลม
อืม ครับ
อันนั้นน่ะไม่มีเทศกาลดนตรีเล่นน้ำล้วนๆ
อือฮึ ล้วน ๆ
ข้าวสารเองก็จะบอกว่ามันเป็นวิถีแบบข้าวสารเปิดเพลงกระหึ่มกันไปข้างนึงนะคะแต่ว่าถามว่ามีคอนเสิร์ตแบบพวกวอเตอร์บอมมีอะไรเงี้ยไม่มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ใช่
มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบนึงบางคนก็จะรู้สึกว่า อยากให้มันยาวนาน
อือฮึ
อยากเล่นไปให้สุดใจไปจนถึงสิ้นเดือนแนะนำคุณไปวันไหลค่ะ
ครับ อืม
อธิบายเพื่อนฝรั่งค่ะ
อืม
เขาบอกยูมันคืออะไรวันไหล
อือ ๆ
ทำไมพัทยาเอ้ยไม่ใช่พัทยาเขาถามว่า คนประเทศไทยเล่นสงกรานต์กันถึงวันยาวเลยเหรอ บอกว่ามันแล้วแต่มันเป็นงานของจังหวัด
ใช่ครับ
จะเน้นไปที่แถวสมุทรปราการกับชลบุรีป่ะ
ใช่ อ่า บางแสนพัทยาใช่
ใช่ไหมบางแสนพัทยาตรงนั้นน่ะเขาก็จะเล่นกันเขาจะมีวันไหลจริงๆ
ใช่
ในขณะที่พระประแดงใช่ไหม
พระประแดง ใช่ครับ
เขาก็จะมีการปิดถนนหรืออะไรเงี้ยเราอธิบายเพื่อนต่างชาติถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าวิถีของพื้นที่อ่ะที่เขาจะเล่นกันแบบนั้นใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ
ก็ก็ก็มีความสนุกอีกแบบหนึ่งเขาก็ถามว่ามันเหมือนอย่างนี้ไหมมันบอกว่าเขามีปิดถนน แล้วก็สาด
ใช่
ก็สาดกันก็เอาเป็นว่าใครที่ยังตกค้างและยังค้างคากับอารมณ์ยังเล่นไม่สุด แนะนำวันไหลใช่ไหมคะคุณคนสมุทรปราการ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แหล่งไหนคะ
ก็จริง ๆ ได้ทั้ง สอง แหล่งนะ เพราะว่า อ่า บางแสนเขาเริ่มก่อน
สิบแปดปะ
ใช่ศุกร์
เฮ้ยสิบแปดพรุ่งนี้ดิ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วพระประแดงไปเริ่ม
และ
ยี่สิบเอ็ด
และกี่วันฮะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สาม วัน
ไปให้สุดและหยุดที่ระวังตัวเพราะโควิดมันกลับมาแล้ว
ใช่ โควิด is back <chuckles>
<laughs> เอ้ยนางกลับมาแล้ว
ครับ
และนางเป็นสายพันธุ์ที่
สายพันธุ์ใหม่
เรียกได้ว่านางเป็นเชื้อสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่มีวิวัฒนาการที่ขยับตัว
อัปเดตตลอดเวลา
ไว คือน่าจะเร็วพอๆกับ ไอ โอ เอส
ครับ
รู้สึกใช่ไหม
ครับ
แล้วดูทำงานแน่นอนมั่นคง ไม่มั่งคั่งเลยอะ คือทำงานได้ถี่ยิบเลยอะเปลี่ยนอีกแล้วอะแล้วพอเห็นรูปที่คุณสรยุทธ์โพสต์อะตอนนี้ทุกคนจะแชร์รูปนี้กันซะส่วนใหญ่ รูปที่มีผู้ป่วยหนึ่งคนที่เป็นคนไทยที่อยู่รู้สึกจะออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์อะไรสักอย่างอะ
ครับ
ที่อาการที่เขาเป็นอะ
อือฮึ
ตาแดง
อ้อ มี ลืม เหมือนเลือดออกเลยอะอืม
ใช่ไหมเหมือนเลือดออกในตา แต่เขาบอกว่าอาการอย่างคุณป๋อเนี่ยจะไอไอเป็นเลือดนะทุกสิบนาที
อือฮึ อืม
คือมันดูมีเกี่ยวพันกับการแสดงออกที่เกี่ยวกับเส้นเลือดเหมือนเส้นเลือดฝอยอะไรประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นถามว่าออฟฟิศเราเองเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
อือฮึ
ไปเที่ยวเล่นทุกคนมีความสนุกได้เต็มที่
ใช่
แต่ให้สังเกตตัวเองว่า
ใครมีใคร
ถ้าคุณมีความเสี่ยงในการที่ไปเจอคนเยอะๆ ใส่แมสเข้ามาออฟฟิศก่อน เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเจ็ดวันแรกมันเป็นเจ็ดวันอันตราย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ว่าเลยนะ
อืม
และถ้ามีอาการก็ค่อยตรวจ
อืม
อาการก็เหมือนเดิมใช่ไหมปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไอ หรืออะไรที่มีอาการเขาเคยได้ยินถึงความผิดปกติอ่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะหลายช่องในทีวีบ้านเราจะให้พูดคำว่าจับตาโควิดสายพันธุ์ใหม่
อืม
ติดง่ายหลบภูมิเก่งเขาใช้คำนี้นะคะ
อืม
ติดง่ายหลบภูมิเก่ง และอาการที่แสดงมันอาจจะแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครยังมีพวกเครื่องตรวจไอ้พวกนั้นก็ยังใช้อยู่
อือฮึ
ก็มีอาการนิดๆหน่อยๆก็ตรวจแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไปเที่ยวมานะคะ ก็ดูแลตัวเองมากๆ ถูกป่ะ
ครับ
ก็ก็ก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงในส่วนนี้ ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงคือเรื่องของเอ่อแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของปอด เพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า ดกมากเลยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าถ้าเราคิดว่าวันหยุด จะช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลยไม่ช่วย
ไม่เกี่ยว <chuckles>
เพราะว่าก็หยุดหนึ่งไม่ช่วยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
สองถ้าคุณคิดว่าน้ำเป็นส่วนหนึ่งของการลด พี เอ็ม สองจุดห้า
ก็ไม่เกี่ยว
ไม่ช่วย ก็สาดกันฤดูกาลเนี้ยสาดกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะ
อืม
กลับมาใส่แมสได้แล้ว แล้วก็กินร้อนช้อนกลางของตัวเอง ล้างมือไม่ใช้ช้อนร่วมกับใคร ไม่ใช้แก้วเกิลร่วมกับใคร และถ้าเป็นไปได้ก่อนที่จะหยิบจับมาอะไรมาขยี้ตัวขยี้ตาเนี่ย ล้างแอลกอฮอล์เช็ดอะไรให้เรียบร้อยก่อน มาถึงรีบบอกกันก่อนนะพี่กวงเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไปสนุกมาไม่ได้มาขัดอารมณ์นะแต่มาทำให้รู้สึกว่าอ่ะกลับเข้าสู่ลูปปกติแล้วนะ
ใช่
ส่วนข้อความมีคุณผู้ฟังบอกว่าไปสยามมาค่ะเล่นไปหนึ่งวัน รู้สึกมันผ่านไปเร็วมาก อยากจะสงกรานต์อีกสักเจ็ดวัน โถคุณคะเจ็ดวันเลยเหรอ แต่ก็เข้าใจนะ มันสนุก ตอนเราเป็นเด็กมันก็สนุกพี่กวงคุณผู้ฟัง
ใช่สนุกจริง
มันสนุกจริงอันนี้ไม่เถียงอ่ะสนุกได้แล้วก็ประทับใจแล้วเราก็รอปีหน้ากัน เทศกาลอะไรแบบเนี้ยคนไทยของเราแบบเต็มที่แล้วล่าสุดรู้สึกนิวยอร์กเขาจะมีอนุญาตให้เล่น
อือฮึ
เป็นแบบเหมือนเขาเหมือนเขา
โสด
add on เข้าไปแล้วว่าเป็นแบบเทศกาลอะไรบางอย่างอ้อมจำไม่ได้อะทุกปีจะได้เจออยู่แถวนั้นด้วยแจ๋วปะล่ะเราเล่นจนแบบ
ใช่ครับ จริง
ชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกอะก็ยังชอบมากนะคะ
จริง
กับข้อความของคุณผู้ฟังพอมาถึงอ้อมก็ขอบคุณในความตั้งใจที่จะเอาแบบว่าผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากบ้านมาให้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน
ใช่ ครับ
มะนาว น้ำพริกกากหมู หรือจะให้คนที่บ้านดูสวนให้ว่าดูที่สวนเรื่องมะยงชิดว่ามันลืมต้นหรือยัง แต่ก็ต้องเจอคำนี้เข้าไปอะค่ะอ้อมต้องยกมือขอโทษเลยนะคะ ว่าอย่าเอามาเลยค่ะ ตรงที่คุณผู้ฟังบอกว่ามันโหลดได้ยี่สิบกิโลอะกลัวใจตรงถือมาเนี่ย ถ้ายี่สิบกิโลต่อให้อ้อมเป็นคนจำหน่ายจ่ายแจกให้เพื่อนๆน้องๆในออฟฟิศยังไม่มีใครลงไปรับให้ไหวเลยค่ะยี่สิบกิโลบางทีความปรารถนาดีบางทีก็ต้องขอยกมือแล้วขอบคุณแล้วก็พักไว้นิดนึงหรือยังไงตะกวง
อือฮึ
เพราะว่ามันมีบางประโยคที่
ไม่สะดวก
ทุเรียนหนึ่งหนึ่งลูกฝากให้คนนี้คนนี้ของพี่อ้อมมีทุเรียนคุณผู้ฟังคะการปอกทุเรียนเป็นศิลปะชั้นสูง
อืม
ปอกไม่เป็น
ใช่
มันมันอ้อมขอโทษจริงๆอ้อมปอกไม่เป็นพี่กวงก็ปอกไม่ค่อยได้
อืม
แล้วมันต้องมีมีดที่เป็นมีดอีโต้
ต่อให้บอกแล้วอะอืม
เออมันมันมันยากมากอะค่ะคุณผู้ฟังก็ต้องขอขอบคุณถ้าจะมาไม่ต้องมาขนาดนั้นเพราะตอนเนี้ยอ้อมได้รับรู้แล้วว่าคุณผู้ฟังจะเอาอะไรมาฝากอ้อมบ้างอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรอ้อมรู้ความตั้งใจแล้วเพราะฉะนั้นเอามาแค่เล็กๆน้อยๆถ้ายังอยากจะเอามาให้อยู่ก็พอนะคะเพราะไม่อย่างนั้นไปไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะไปทรงไหนตรงไหนแต่ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่รู้ว่าอ้อมจะต้องแบ่งคนอื่นแต่คิดว่าหันซ้ายหันขวาคงแกะทุเรียนไม่ได้กันทั่วหน้าเลยค่ะ
อืม
E F M Shock News.